ขอโทษนะครับขอโทษนะ ขอโทษนะครับ รักนะเหมือนกันครับขอโทษนะครับเดี๋ยวนะขอโทษนะครับพี่สาวขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่มา ค่ายในวันนี้วัดพุทธภูใต้ขอโทษนะครับขอบคุณครับ ขอโทษครับขอโทษครับหาประสบการณ์ทุกอย่างระบันสอนได้แล้วได้อย่างเนาะหลายๆอย่างเนาะน้องๆขอโทษนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ ครับ เอาคนแรกที่เดินจับเดินตามผมมาเลยเอาโตโต้ครับจับมือกันทุกคนเลยครับ ขอโทษนะครับขอโทษขอเป็นเนาะ ไม่ลืมให้อยู่หน้าประตูเพราะให้ออกทางเดียวขอโทษนะครับขอโทษครับ ขอโทษนะจ๊ะกลับมาโชคดีนะครับ ได้ครับได้ครับ ท่านบอกสัญญาแล้วอ่ะ นะครับขอโทษนะครับ ขอโทษจ้า นะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะครับ ขอโทษนะครับเข้าไปในเมืองอย่าลืมนะครับขอบคุณมากครับคุณพ่อดีเด่นขอบคุณมากครับ ขอบคุณได้ไหมครับรักแม่จิ๋มมากเลยรักแม่จิ๋มมากเลย ขอบคุณได้ครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับคุณแม่ครับดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ขอบคุณครับพี่เดียวไม่ค่อยได้คุยกันเลยหรอกอ่ะสวัสดีครับ มีความสุขนะครับมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
เพลงพร้อมแล้วนะครับ
เอาเลยครับเอาใหม่เลย ขอโทษนะครับ ค่ะขอบคุณโชคดีครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับไม่ได้แกล้งเลยนะ อ้าวใครร้องเพลงได้ร้องตามเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอกอดทีหนึ่งแม่ไม่มีแม่เขาแล้วขอกอดหน่อยนะ ขอบคุณครับ แม่แม่พี่ขอกอดหน่อย <laughs> อ่าเข้าไปในเมืองอย่าลืมนะ ครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ หน้าเหมือนพ่อหน้าเหมือนพ่อ โทษนะครับพี่